อำเภอหนองมะโมงเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชัยนาท เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวัดสิงห์ ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอในปีพ.ศ. 2550 แบ่งการปกครองเป็น4ตำบลได้แก่ ตำบลวังตะเคียน ตำบลหนองมะโมง ตำบลสะพานหิน และตำบลกุดจอก อำเภอหนองมะโมงมีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหนองฉางและอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอวัดสิงห์ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอหันคาและอำเภอเนินขาม ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนในอำเภอหนองมะโมง ประกอบด้วย 14 โรงเรียน มีจำนวนนักเรียน 1,575 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 157 คน มีการจัดตั้งเป็นศูนย์ประสานงานทางการศึกษา เพื่อเป็นเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพัฒนาจัดการศึกษา โดยนายจำนงคลังศิลป์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราชอุทิศ มีที่ทำการของศูนย์อยู่ที่โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราชอุทิศ ข้อมูลพื้นฐานของแต่ละโรงเรียนมีดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านวังตะเคียนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 177 คน มีครูและบุคลากร 18 คน มีนายจำนงคลังศิลป์เป็นผู้บริหารโรงเรียน 2. โรงเรียนวัดวังน้ำขาว เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 196 คน มีครูและบุคลากร 19 คน มีนายคุณพัฒน์ธัญเจริญเป็นผู้บริหารโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านหนองหวาย เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 65 คน มีครูและบุคลากร 9 คน มีนายโยธินอินฉายเป็นผู้บริหารโรงเรียน 4. โรงเรียนอนุบาลหนองมะโมง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 80 คน มีครูและบุคลากร 8 คน มีนายจำนงคลังศิลป์เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน 5. โรงเรียนบ้านวังหัวเรือ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 16 คน มีครูและบุคลากร 3 คน มีนายคุณพัฒน์ธัญเจริญเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน 6. โรงเรียนบ้านหนองตะขบ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 216 คน มีครูและบุคลากร 17 คน มีนางรุ่งระวีบุตรบงเป็นผู้บริหารโรงเรียน 7. โรงเรียนบ้านเขาเกล็ด เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 39 คน มีครูและบุคลากร 6 คน มีนายไพโรจน์ดีวันเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน 8. โรงเรียนบ้านบ่อยายส้มแก้วประชาสรรค์เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 133 คน มีครูและบุคลากร 10 คน มีนางสาวชนาทิพย์เทียนวันเป็นผู้บริหารโรงเรียน 9. โรงเรียนวัดเขาดิน วันครู 2502 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 79 คน มีครูและบุคลากร 8 คน มีนายเกียรติศักดิ์คำชมพูเป็นผู้บริหารโรงเรียน 10. โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ปัจจุบันเรียนรวมกับโรงเรียนวัดเขาดิน มีนักเรียน 9 คน มีครูและบุคลากร 1 คน มีนายเกียรติศักดิ์คำชมพูเป็นผู้บริหารโรงเรียน 11. โรงเรียนบ้านสะพานหิน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 229 คน มีครูและบุคลากร 19 คน มีนายสมชายดีศรีเป็นผู้บริหารโรงเรียน 12. โรงเรียนบ้านโพทองชัยประสิทธิ์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 51 คน มีครูและบุคลากร 4 คน มีนายสมชายดีศรีเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน 13. โรงเรียนบ้านน้ำพุ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 99 คน มีครูและบุคลากร 11 คน มีนางรุ่งระวีบุตรบงเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน 14 โรงเรียนวัดศรีสโมสร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 186 คน มีครูและบุคลากร 16 คน มีนางณัฐพรฉิมพาลีเป็นผู้บริหารโรงเรียน ศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง มีการร่วมมือกันในการพัฒนาการศึกษาของทุกโรงเรียนให้มีคุณภาพ เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด โดยจัดให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียน มีการพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านความรู้ในหลักสูตรและทักษะในการดำเนินชีวิต โดยมีการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรดังนี้ 1. โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการและศิลปหัตถกรรมนักเรียน 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. โครงการพัฒนาบุคลากรทางด้านการเงินพัสดุ 4. โครงการห้องสมุดมีชีวิต 5. โครงการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน 6. โครงการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี 7. โครงการอ่านคล่องเขียนคล่อง 8. โครงการพัฒนาครูผู้ช่วยครูใหม่ ผลจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวทำให้นักเรียนมีความรู้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความปลอดภัย มีทักษะทางด้านอาชีพ มีทักษะในการดำรงชีวิต สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูและบุคลากรมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน มีความรักสามัคคีกัน มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เกิดผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข